มาค่ะ กินแตงโม แล้วก็โปรตีน ตอนเช้าไม่ได้กินค่ะทุกคน เพราะว่านมหมด แต่จริงๆเขาบอกว่าให้ใส่น้ำผลไม้หรือว่าเครื่องดื่มอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ยายลิซ่าใส่น้ำส้ม เขาหวานเกินเนาะ ก็เลยไม่เอาเลือกเป็นนมอัลมอนด์ ค่อยยังชั่วค่ะทุกคน วันนี้ก็หน้าตาเริ่มสดใสขึ้น เพราะว่าได้สระผมได้อาบน้ำเนาะ วันนี้ก็วันพฤหัส เมื่อวันจันทร์ 13 วัน 13 วันจันทร์ 14 วันอังคาร 15 วันพุธ วันนี้วัน 16 วันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่หน้าเราเลยค่ะเด้อ เหมือนคนเสริมหน้าผากเลยค่ะทุกคน แต่ยังไม่ใช่หน้าเราเด้อค่ะเด้อ กินแตงโมค่ะ หมอให้กินของเคี้ยวที่ของไม่แข็ง แล้วก็งดออกกำลังกาย1 เดือน เหมือนคนเสริมหน้าผากเลยมาเลยค่ะทุกคน แต่ไม่ได้เสริมหน้าผากนะคะ หวานหวานแตงโม โปรตีนหมอให้กิน1 เดือน ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ เพื่อนๆมาเยี่ยมก็ไม่ได้ไปเยี่ยมคืนเนาะ เพราะว่า เรา อะไรอะ ยังรู้สึกไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาแล้วค่ะทุกคนเริ่มแบบว่ารู้สึกดีรู้สึกแบบว่า ไม่ระบมมากอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆเนาะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เริ่มกลับมา ทีละหน่อยทีละหน่อยค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ อากาศเริ่มร้อนค่ะทุกคน ทีแรกก็กังวลนะคะ <laughs> ทีแรกก็แอบตื่นเต้นก่อนจะไปทำเนาะ พอไปทำจริงๆแล้วก็ โอ้ก็ไม่ได้อะไรอย่างที่เราคิด ช่วงนี้กินอาหารก็กินแบบจืดๆแบบอาหารโรงพยาบาลกับทุกคน ถ้าเรากินแบบว่าปรุงรสมาก หน้าเราก็จะบวมอะไรประมาณนี้ ถ้าวันไหนเรากินของแสลงของผิดเนาะ พูดง่ายๆของผิดถ้าภาษาอีสาน หน้าเราก็จะบวมนะคะ ตาเราก็จะบวมอะไรประมาณเนี้ย อาหารก็ไม่ค่อยได้ทำค่ะทุกคนก็ทำก็แบบ ผัดจืดๆอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่มีอาหารที่จะมาพากินเนาะพามากินแตงโม ไม่มีอะไรเป็นตาแซบกับทุกคน ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ดีๆ ให้หายไวๆนะคะเนาะ